ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วายนี่ก็อยู่กับหนุ่มเมืองชล คนอีสานเหมือนเดิมครับ วันนี้หนุ่มเมืองชลก็มีธุระมาทะเลนิดหน่อยก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องชมซะก่อนเนาะครับเนาะ ป๊าดครับ นักท่องเที่ยวคือโพดแต่ครับ วายนี่ครับ โพดครับ เต็มชายหาดเลยครับ จักไทย จักญี่ปุ่น จักฝรั่งเนาะครับเนาะ ป๊าด เป็นมีงานหยังเนาะมื้อนี้ คือมา นักท่องเที่ยวคือหลายแท้ครับ โพดนะครับ ครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวเต็มทะเลเลยครับ เป็นบรรยากาศมื้อนี้ วายแก่ๆ เนาะครับเนาะ วายแก่ๆ มื้อนี้ก็ โอ้ นักท่องเที่ยวเพ่นพ่านขนาดเด้อครับ หลายนะครับ เต็มเลยชายหาดครับ โอ้ คนหลายครับมื้อนี้เนาะ เป็นบ่ายแก่ๆ ครับ โอ้ คือสิข้ามทางได้วะ คนหลายมื้อนี้ครับ นักท่องเที่ยวหลายเป็นพิเศษเลย เป็นวันนี้ยังคือโพดแต่ครับพี่น้อง <laughs> แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง รถเพิ่น โอ้ คือโพดแต่ครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ โอ้ จักคนไทย คนญี่ปุ่น คนเขมร <laughs> ฝรั่งเยอะแยะเลยนะครับเด้อ รถก็หลาย คนก็หลายมื้อนี้ เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวคือเพิ่นว่าบ่พี่น้องเนาะ <coughs> ก็คือนักท่องเที่ยวแบบได้มาเที่ยวหลายครับเนาะ มันก็สิเบิดฝนคือว่านะ เบิดฝนได้ เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลพาไปเบิ่ง คนอยู่ทะเลหลายนะครับ นี่หลายเป็นพิเศษเลยมื้อนี้ โอ้ ย้อนแสงครับ เห็นบ่ มึงเด้อ มึงเด้อ หนุ่มเมืองชลสิซูมให้เบิ่ง พู้นอยู่ไกลๆ พู้นครับ ครับ อยู่ไกลๆเป็นยมเป็นยมอยู่ โอ้คนหลายครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษเลย มีหอดรางวัลครับ มีหอดรถ
มีออกรางวัล มื้อนี้คนหลายหาดหลาดไปหาด
มี หอดรางวัลที่หนึ่งมื้อนี้พี่น้อง
เอาแด้รางวัลที่
เลือกเอาเลยครับ พี่น้อง <laughs> บ่ได้เอาดอกแม่ค้าครับเพราะว่าแม่ค้าเรา
คอยจะไปเด้
เอารางวัลที่หนึ่งมาให้หนุ่มชนบ่เอาซ้ำคนหลายครับ คนครับ ชายหาดเต็มเลยครับเพียบเลยเบิ่งเด้อผมจะซูมไปเบิ่งครับ พูดครับ เป็นกำๆอยู่ เป็นกรณีพิเศษเลยครับ คนหลายครับ เนาะ สงสัยมันจะหยุดยาวครับ มันหยุดยาวมันก็ คนก็เลยหลาย โอ้ ชายหาดก็งามซ้ำมื้อนี้เนาะ ชายหาดมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นงาม เพราะว่ามัน ฟ้ามันเปิดเนาะครับเนาะ ท้องฟ้ามันเปิด ก็ได้ บรรยากาศมันก็ได้น่ามานั่งมาเที่ยวเนาะครับเนาะ โอ้คน เบิ่งครับ นำถนนก็ปานนั้นนะครับบ่แม่นว่าแต่อยู่ในทะเล ครับ มีไปทั่วๆกันครับ อยู่ถนนก็เดินเพ่นพ่านขนาดเลยครับ เป็นกรณีหนึ่งเลย เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้ชายหาดพัทยากลางครับ ตัวนี้เป็นชายหาดจากพัทยากลางครับที่สามแยกพัทยากลาง ครับ แถวๆเพิ่นจัดคอนเสิร์ตบ่อยๆนะครับ แต่ว่า มื้อนี้บ่มีคอนเสิร์ตครับ แต่ว่า นักท่องเที่ยวแบบล้นเลยครับ เนาะ เต็มเลยครับ บ่จักอยู่ถนนบ่จักอยู่ <coughs> ชายหาดครับ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษมากเลยครับ ครับ ผู้หลาย แสดงว่ามื้อนี้ พัทยา มาดีเลยครับ เริ่มดีแล้วครับเนาะดีดีดีที่สุดเลยนี่ เป็นวันดีที่สุดเลย เนาะครับเนาะ <coughs> ก็ถือว่าเป็นมื้อหนึ่งมื้อ ที่โอ้ครับบ่ย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ มันส่วนก็บ่อยากเดินไกลปานใด <laughs> เอาบ่ย้อนแสงจะงามอยู่ครับ มันย้อนแสงครับ กล้องตัวมันตัดแสงได้ผมก็บ่ได้เอามาพอดีผมเอาแต่โทรศัพท์มา โทรศัพท์ติดกายมาให้ซื่อครับ มาเห็นบรรยากาศคือดีๆก็เลย อยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องชม คือเป็นบรรยากาศดีๆลมเย็นๆคนก็คือหลายแท้ว่ะ เนาะครับเนาะ ผมก็เลยอยากเก็บภาพให้พี่น้องชมเบิ่ง ก็เลย อ่ะมาไหนงามบ่งามก็เอาแล้วว่ะ <laughs> ซูมหลายมันก็อยากบ่อยากโฟกัสเนาะครับเนาะ คุณครับเพิ่น ขี่เรือ ไอ้ป่วยเนาะครับเนาะ ตัวนอนนั่นนะ <laughs> โอ้ ตะมวนนำเขาเจ้าเนาะครับเนาะสนั่นเลยเพิ่น คนหลายครับ โอ้ เป็นผ่านเต็มถนนหนึ่ง จากคนไทยคนลาว ฝรั่งญี่ปุ่น เป็นกรณีเป็นพิเศษเลยมื้อนี้ เป็น สงสัยจะเบิดพายุเลยเนาะครับเนาะมันเป็นปลายฝนต้นหนาวคนก็เลยมาเที่ยวหลาย โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้น่าเที่ยวมากเลยพัทยา บรรยากาศน่าเที่ยวสุดยอดเลยครับเห็นบ่ครับ แดนวาวเล็กหน่อยก็นั่งแดนวาวงานวาวใหญ่คนจังเหมือนไอ้บุญนี่ เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นไปอยู่ ก็จะมีงานมหกรรมว่าว เนาะ วิ่งว่าว ชายหาด ก็สิมีครับ แต่ว่าหนุ่มเมืองชล จักสิทันบ่ทัน ไม่ทันเหตุการณ์บ่ทันคันทันเหตุการณ์ก็สิ <coughs> มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องชมอยู่ครับ เดี๋ยวเอาไว้ หนุ่มเมืองชลมีเวลาลงมางานเบาเพิ่นหนุ่มเมืองชลจะลงมา เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งสวยๆเนาะครับเนาะโอ้ น้ำเรือตัวนี้ก่อน ครับ สามอย่างสาม โดนไปเลยก็มีมั้ง <laughs> ซูมหลายเนาะครับเนาะมันบ่อยากโฟกัสครับพี่น้อง ครับ โอ้ดีได้ครับ ผลครับอยู่ไกลอยู่หรอกครับแต่ว่าผมซูมออก โอ้ยถือว่าหนาแน่นครับ ถือว่าเป็นการ สัญญาณที่ดีครับ กับเมืองพัทยาเนาะครับเนาะ นักท่องเที่ยวมาหลายก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ครับ แอบถ่ายผู้สาว เพิ่นกำลังเซลฟี่อยู่ <laughs> งามครับเล็กหน่อยครับเล็กหน่อย เล็กหน่อยเพิ่น มาเที่ยวคนไทยเฮานี่ล่ะคือสิว่าฝรั่งดอก โอ้หลากหลายครับนั่ง สะโดดเสดอยู่ เดี๋ยวผมจะพาลงไปบางช่วงนั้นครับคนหลายๆนั่นมันเป็นหยังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปจะไปเอามอไซค์ก่อน เดี๋ยวผมจะไปจับ ช่วงนี้ก็ช่วงนาเส้นทันนะครับครับเห็นบอกเส้นทันพัทยาสูงๆช่วงนาเส้นทัน เขาไปเดินในเส้นทัน ครับ ก็เหนื่อยแล้วก็ออกมานั่งชายหาดมันก็ได้บรรยากาศพอดีเลยครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้มันได้บรรยากาศพอดีครับ เพราะว่ามันบรรยากาศยามแลงเนาะครับเนาะ ยามเย็นๆ บรรยากาศเย็นๆ เนาะ เพราะว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะ มันก็น่านั่งครับ มันก็บ่ถือว่าฮ้อนแฮงเนาะครับเนาะ แต่ว่าแสงมันดีครับ มื้อนี้แสงดี แสงดีเป็นสุดยอดเลยครับ แต่ว่ามันอยากหย่อนอยากสั่นแน่เนาะครับเนาะ ผมบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา บ่ได้ตั้งใจเด้อครับ ว่าจะมาถ่าย พอดีผมผ่านมาเห็นคนหลายๆ ซุ่มๆ วะ ถ่ายพี่น้องชมก็น่า เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ ก็น่าบาด ไป หนุ่มเมืองชลพาเดินต่อครับ ไปเอารถมอเตอร์ไซค์ก่อน ผมเดี๋ยวจะพาลงไปช่วงบางนั้นเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ช่วงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบางนั้น ไป รถหลายคักครับ โอ้ รถก็หลาย คนก็หลายครับ เบิ่งติครับ เนาะ คนเต็มเลยครับ รถก็หลาย นี่ รถเต็ม <laughs> รถกำลังติดเลยครับ ตอนนี้ จะข้ามทาง ยังจะข้ามได้บ่ได้ คนเขาก็ข้ามกันอยู่ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลขอข้ามถนนก่อนจะเข้า เดี๋ยวสิบ่ข้ามบ่ได้ รถกำลังว่างเนาะครับเนาะ อ่ะ โอเค โอเคครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้านะครับ ครับ โอ้ เด็กน้อยยังสวยแต่ นี่พี่น้อง กำลังสิข้ามทาง ผมชวนเอารถก่อน แป๊บหนึ่ง เด็กน้อย น้อยงามหลายพี่น้องเลย ครับ ครับ เบิ่งรถ โอ้ย รถก็จนติดเนาะครับเนาะ คนหลาย ช่วงนี้เป็นหน้าเซ็นทรัลเนาะครับเนาะ โอ้ หุ่นบาร์นี่คนเต็มเลยครับ บาร์นี่แน่นเลย ไปเลยครับ แน่นเลย บาร์ ถือว่าผู้คนสุดยอดเลยครับ ตามชายหาด เดี๋ยวผมจะชิดขวา เก็บภาพบรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่ครับ ช่วงนี้ครับ คน โอ้ แน่นเลยครับ เดี๋ยว นี่ครับ ช่วงนี้ครับ พอดีผมลงมานี่มัน โอ้ หาที่จอดรถยากครับ ขนาดเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ยังจอดยากเลยครับ หาคนหลายครับ บางทีเดินนำถนนหนทาง คนหลายนะครับ นั่งเต็มเต็นท์หนึ่งพุ้น อยู่ในเต็นท์เต็มเบิดครับ มีกันพุ้นครับ โอ้ นึกว่าเบิ่งข้างภายนอกก็บ่มีเนาะ เทื่อมาเบิ่งคักๆ ไกลๆ เข้ามาในเต็นท์ โอ้ คนเต็มเลยครับ สมพอบ่เห็นเพิ่นลงไปเล่นน้ำ โอ้ ย้อนแสงเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เนาะ โอ้ย ผมผ่านมาหน้าเซ็นทรัลครับ มันบ่มีที่จอดรถครับพี่น้อง แถวนั้นบ่มีที่จอดรถ เขาจอดเต็มเบิดครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศ โอ้ สุดยอดเลยครับ เนาะ เห็นบ่ครับ คนหลาย ถือว่าหลายมื้อนี้ หลายคัก คนเมื่อเทียบเลย ในร่มก็เยอะครับ เพิ่นก็นั่งสนั่นอยู่ เด็กน้อยที่หลายเนาะ พาลูกพาเต้ามาเที่ยววันหยุดไป สมพอ เห็นบรรยากาศครับ ครับ <laughs> พาลูกพาลูกน้อยๆ มาเล่น มาแล่นบาว <laughs> เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะ ครับ แจ๋วเลยครับพี่น้อง คนหลายครับมื้อนี้ ลุงชวนก็สิมาขอเก็บภาพช่วงส่ำนี้นะครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็เอาภาพบรรยากาศบ่ายๆ แก่ๆ เนาะครับ บ่ายเย็นๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องครับ ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกซับทุกไลค์เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ครับ บรรยากาศสวยๆ ยามมื้อแลง อากาศมันก็ดีเนาะ ครับ โอ้ย ย้อนแสง เพิ่นผ่าน ย่างผ่านหน้าของไว้ สาว ครับ ครับ